เอาละครับ
ขอบคุณครับผม โอ้ย
เดี๋ยวก่อน
ชอบเจ็บลำไส้มากตอนนี้
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน โอ้ย ขอบคุณสาวๆด้วยนะครับพี่แอนนะครับเอมน้ำด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ คือเมื่อกี้ ที่เต้นกันไม่กลัวอะไรเลยกลัวอะไร
ทำไม
กลัวเอมกับน้ำไปเต้นกันเอง อ๋อ
อ๋อนั่นหมายความว่าถ้าไม่ใช่นาย
พูดอีกเรื่องแหละ
อ๋อ หมายความว่า
อ๋อ
สนุกไหม
สนุกกันไหมครับ
หนูชอบมากเลยเลิกเลย สนุก ไหม ไม่ใครสนใจหนูเลย
เออ
หนูชอบมากเนี่ยค่ะ
นี่เขายังอยู่เขายังอยู่
พี่ไว้ค่ะถามสนุกไหม
อ่ะ
ชอบ บอกเลยว่าคุณจันนี่
เบอร์ไหน
บ่งบอกให้เห็นถึงความแข็งแรง
ครับผม
ถูกต้องครับ
ว่าปกป้องชาติเราได้อย่างแน่นอน
ถูกต้องครับ
นะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะวันนี้เอ่อคอนเสิร์ตของเราก็ดำเนินมาถึงช่วง
ครับผม
ครับ
สุดท้ายแล้ว
ครับผม
ครับ น้องคนสวย
ครับ
อ่าครับผม
อันนี้ก็
ไม่ได้สบายใจเนาะ
นี่ร้องเองเลยเออโอเค
ครับผม
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราพบกับเพลงต่อไปเลยดีกว่า
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ